สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับของ ในซีรีส์Vulnerability Management แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัสเฉพาะในเรื่องของ GUI walkthrough แล้วกันนะครับ ให้ลองมาไล่ดูซินะครับว่าครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ Nessus นะครับ เรื่องของ Vulnerability Management Vulnerability Assessment Nessus Essential นะครับ ผมได้เคยโชว์walkthrough นะในเรื่องของ Nessus Essential ไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองมาให้ไล่ดูนะครับในแง่ของ GUI ใน Nessus Pro กันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเนี่ยเรามาดูเรื่องของฟีเจอร์นะครับ เจาะลึกไปในฟีเจอร์ของ Nessus Pro เรื่องการเอามาใช้งานเนี่ยนะครับว่า มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัว GUI ของเขานะครับนี่ก็คือเป็นหน้าจอ GUI หลักนะครับที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับ เวลาเราจะต้องการจะสแกนนะครับ เราต้องการจะเข้ามาดูอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เข้ามาใน หน้าจอเรื่องของ My Scan นะครับ จริงๆ มันมี setting หลายอย่างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเผื่อใครเห็นตรงนี้นะครับ เขียนว่าเป็น Nessus Manager ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ คือพอดีว่าทางผมเองเนี่ย license ที่ใส่เข้าไปพอดีเนื่องจากว่าจะเตรียมไป test อย่างอื่นด้วยนะครับ ผมก็เลยใส่ license ที่เป็นตัว Nessus Manager เข้าไปด้วย นะครับNessus Manager นี่เป็น Product อีกตัวหนึ่งของ Tenable นะครับ มันจะเป็น Product ที่เราใช้ในการ manage การสแกนรูปแบบหนึ่ง เป็นการสแกนโดยที่เราผ่านเป็น Agent Scan นะครับ เพราะมีลูกค้าหลายรายนะครับเขาไม่อยากทำ credential scan นะครับเขาไม่อยากใส่ credential แล้วสแกนผ่าน network นะครับเขาโอเคที่จะเอา agent ไปลงบนเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการสแกนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ พอลักษณะของเป็น agent ปุ๊บนะเขาก็ไม่ต้องใส่ credential ละติดตั้งโปรแกรมไว้ถึงเวลาสแกนเนี่ยมันก็ส่งข้อมูลออกมาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ข้อดีนะครับก็คือที่เราต้องมี Nessus Manager นี่คือไงนะครับคือมันจะมี Product หลายตัวในตลาดนะครับถ้าเกิดเป็น agent เนี่ยจะต้องทำงานผ่านคลาวด์ไปนะครับแต่ในบ้านเราเนี่ยลูกค้าหลายรายยังค่อนข้างจะกังวลนะครับกับการใช้งานคลาวด์เราก็เลยมีทางเลือกนะครับมีตัว Nessus Manager เนี่ยเป็นเหมือนตัวกลางนะครับติดตั้งอยู่ใน network ของลูกค้าเลยนะครับไม่ต้องออกคลาวด์นะครับผมก็เลยพอดีจะทำ test พวกนั้นเนี่ยก็เลยมีตัวนี้โผล่ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็น Nessus Pro เนี่ยนะครับคงจำได้ว่าตอนที่เราเป็น Nessus Essential นะครับตรงนี้มันจะเป็นคำว่า Nessus Essential ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเป็น Pro นะครับมันก็จะเป็นคำว่า Nessus Pro นะครับ ไอ้ตรงเมนู Agent เนี่ยก็อย่าไป ลืมๆมันไปนะครับทำเป็นไม่เห็นแล้วกันต้องขออภัยด้วย นะครับแล้วมีอะไรอีกมีพูดถึง 2 อันนี้ที่น่าสนใจนะครับเรื่องของ Community นะครับ Community นี่คืออะไรนะครับอยากจะแนะนำนิดหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดเราสนใจเรื่องของ Vulnerability Management Vulnerability Assessment นะครับอาจจะเป็นผู้ใช้ที่ใช้งานNessus Pro Nessus Essential อยู่อย่างเงี้ยอยากจะให้ไปลงทะเบียนไว้นะครับใน Community นี่ก็คือจะเป็นกลุ่มผู้ใช้นะครับลงทะเบียนมาสอบถามปัญหากัน Tenable เองเนี่ยก็มีdedicate คนเข้าไปช่วยดูแลช่วยตอบนะครับมีการเขียนเอกสารเขียนคู่มืออะไรเงี้ยอยู่ในนี้ เวลาต้องการหา คู่มือแน่นอนเราไปที่หน้า support ดาวน์โหลดคู่มือได้นะบางทีเราต้องการ white paper ต้องการวิธี config เงี้ยนะครับก็มาถามในนี้หรือมาดาวน์โหลดในนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในไทยอย่างเงี้ยนะครับลงทะเบียน Nessus Tenable Community เนี่ยอยากจะให้ลงระบุนิดนึงนะครับถ้าเกิดเขามีถามชื่อประเทศเนี่ยก็ใส่ว่าเป็นประเทศไทยเข้าไปเผื่อในอนาคตเนี่ยนะครับเรามีแผนจะทำกิจกรรมนะครับให้ทาง Nessus User เนี่ยเข้ามา ร่วมทำกิจกรรมกันนะครับเราจะได้เชิญได้ถูกท่านนะครับเมื่อกี้มีอีกอันหนึ่งนะครับอันต่อมาก็พูดถึงเรื่องของ Research นะครับ ใน Research เนี่ยถ้าเกิดเรากดไปนะครับเขาก็จะโดดมาที่หน้าของTenable Research นะครับTenable เองเนี่ยนะครับเรามีทีมนะครับที่ทางฝั่ง R&D ทางฝั่งพวก Product เลยใช่ไหมครับ ตรงนั้นก็คือเป็นทีมที่เวลามี vulnerability ใหม่ๆมานะครับเขาก็คอยเขียน plug-in ส่วนใหญ่พวกนี้ทำงานหนักนะครับบางทีภายใน 24 ชั่วโมงเวลามี vulnerability ใหม่ๆเนี่ยนะครับ มี plug-in ออกมาแน่นอนนะครับไอ้ vulnerability ไหนที่ดังๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พวกนี้ทำก็คือว่าเวลาเขาได้ vulnerability มาเนี่ยเขาก็ research ต่อนะครับหลายครั้งเนี่ยเราก็พบช่องโหว่นะครับแล้วก็มีการ report นะครับต่อไปอีกอย่างถ้าเกิดดูตรงนี้นะครับในปีนี้เองนะครับเราผ่านมายังประมาณครึ่งปีเองนะครับทาง Tenable เองเนี่ยเราพบ Zero Day นะครับถึง 50 กว่าอันเลย 51 อันนะครับแล้วก็มีการ report ไปที่ vendor เรียบร้อยนะจะเห็นว่าในแง่ของ Tenable เองเนี่ยเราไม่ได้เป็นแค่คนเขียน plugin นะครับเราทำ research ด้วย แล้วก็รวมถึงเรามี Data Scientist ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก field หนึ่งอนาคตเนี่ยถ้ามีโอกาสผมจะมาคุยให้ฟังว่าเรื่องของ Big Data เรื่องของ Data Analytics เรื่องของ Data Scientist เนี่ยมันมามีประโยชน์ยังไงกันในแวดวงของ Security นะครับ โอเค เรากระโดดกลับไปอีกนิดนึงนะครับ นี่คือหน้าตาของตัวสแกนที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมีอีกอันนึงที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูก็คือในเมนู Setting เนี่ยแหละนะครับ ปกติในเมนู Setting เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ Nessus Essential เนี่ยเราจะเห็นเรื่องของ License ใช่ไหมครับ ถ้าจำกันได้เราจะมี License อยู่ที่ 16 16 IP ใช่ไหมครับในตัว แต่ถ้าเกิดเราเป็น Nessus Pro นะครับ License Host เนี่ยก็จะเป็น Unlimit ละนะครับไม่ limit ละ เพราะงั้นแปลว่าเราจะสแกนกี่ host ก็ได้คำถามก็คือว่าเราต้องมีตัว Nessus Pro กี่ license ดี อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการสแกนกี่ host นะครับภายในเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมลองนึกภาพดูว่าต้องการสแกน100 host มันคงไม่เสร็จภายในเวลา 1 ชั่วโมงแน่นอนนะครับอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องมีตัว Nessus Pro หลาย license หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอันนึงที่ต้องดูก็คือตรงนี้ นะครับในแง่ของ plugin นะครับว่า โอเคเรื่องของ license expiration เนี่ยก็คงคุ้นเคยกันดีแล้วว่าเราจะได้รู้ว่า license เราจะหมดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็ต้องดูเรื่องของ plugin นะครับว่า plugin เราดาวน์โหลดเมื่อไหร่นะครับอันนี้ผมเพิ่งไปเอา plugin มาเลยนะจะเห็นว่า เป็นวันที่ 11 วันนี้เลยนะครับวันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยเป็นวันที่ 11 พอดีนะครับเป็นอันล่าสุดจริงๆแล้วคือที่ผมตั้งใจก็คือตอนแรกเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ย Microsoft เขาออก Bulletin ใช่ไหมครับ Security Bulletin นะครับพูดถึงเรื่องช่องโหว่อย่างเงี้ยผมก็เลยอ่ะโอเคเอาเปิด Nessus ขึ้นมามาอัปเดต plugin ซะหน่อยนะในอัปเดต plugin แล้วก็เลย จากเดิมที่เป็น Essential ผมก็เลยใส่ key ซะหน่อยนะจะได้มาทำ Record Video ต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นมีตรงนี้นะครับที่เราสามารถเข้าไปอัปเดตได้นะครับทีนี้เวลาเราอัปเดตเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถสั่งให้อัปเดต manual จริงๆ ปกติเวลาเรา start Nessus ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะครับจริงๆ มันก็จะพยายามเช็คแหละนะครับดาวน์โหลด plugin มา comply อะไรก็แล้วแต่ แต่เราสามารถสั่งกดอัปโหลดตรงนี้ก็ได้นะฮะอัปเดตตรงนี้ก็ได้นะครับคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเครื่องเราไม่ต่อเน็ตล่ะอย่างเช่นเครื่องไปวางนะครับต้องผ่าน proxy เดี๋ยวมันก็จะมี setting เนี่ยครับตรงนี้ถ้ามองไปด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันพูดถึง proxy server นะกรณีที่ว่าเครื่องของตัว scanner เนี่ย Nessus Pro เนี่ยต้องการออกอินเทอร์เน็ตแต่ว่าผ่าน proxy นะครับเราก็มาเซตตรงนี้ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลด log นี่คืออะไรไอ้เจ้า log เนี่ยนะครับ ต้องเรียนนิดนึงนะครับเผื่อจะลืมกันนะถ้าเกิดใครเป็น user ของ Nessus Pro เนี่ย มันมี service รวมมาด้วยนะครับเราสามารถส่งอีเมลนะครับไปหาทีม support ของ Tenable ที่สิงคโปร์ได้นะครับ เพื่อให้เขาช่วยแก้ปัญหานะครับบางทีเวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยเขาอาจจะช่วยให้เราช่วยส่ง log ไปให้นะครับเราก็สามารถมาดาวน์โหลด log ตรงนี้ได้นะครับบางทีต้องการลบ IP นะครับเราก็มาเลือก option sanitize IP ตรงนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจำกันได้นะครับในโมดูลที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่อง report ใช่ไหมครับมันมี Nessus DB ใช่ไหมนะฮะบางทีเขาอาจจะขอ request Nessus DB ก็ได้นะครับเราก็ส่ง Nessus DB ส่งพวก log เนี่ยไปให้เขาดูก็ได้ ก่อนที่ว่าเราสแกนแล้วเรามีคำถามทำไมสแกนแล้ว fail สแกนแล้วไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถส่งอีเมลไปได้สำหรับคนที่ใช้ Nessus Pro นะครับ Nessus Pro เนี่ยยังสามารถซื้อ option นะครับเพื่อจะใช้ลักษณะเป็นโทรศัพท์ support ก็ได้นะครับโทรไปหาเขาก็ได้มีหลายทางเลือกมากนะครับลองดู นะครับโอเค นะครับเรื่องของซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับกรณีที่ว่าถ้าเกิดเราเป็นเครื่อง Nessus Scanner แล้วเราตั้งไว้ถาวรเนี่ยเราก็สามารถทำเป็น scheduler นะครับให้มันคอยอัปเดตคอยเช็คอัปเดตให้เราอย่างนี้ก็ได้นะครับมีหลายทางเลือก เรื่องของ setting นะเรื่องของ advanced นะพวกนี้บางทีเราไม่ค่อยได้เข้ามายุ่งเท่าไหร่หรอกนะครับก็อนาคตอาจจะได้ใช้นะครับลองดูซิว่าบางทีถ้าเกิดเราต้องการเข้ามานะครับปรับค่าหรือว่าอีกหน่อย support คุยกับเราเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้ก็ได้ นะครับมีเรื่องของการ scanning logging อะไรต่างๆนะครับพวกนี้เป็นพารามิเตอร์นะครับที่เราเข้ามาเซต มีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องของ proxy server นี่ผมพูดถึงไปแล้วนะครับ เรื่องของ SMTP server บางทีเราต้องการให้นั่งสแกนไม่อยากรอนะครับอยากจะให้สแกนเสร็จแล้วส่งเมลมาอย่างเงี้ยเราก็มา setting ตัว SMTP server บนนี้นะครับแล้วก็ให้เจ้า Nessus Scanner ตัวเนี้ยสามารถส่งข้อความหาเราผ่านทางเมลก็ได้ นะครับมีเรื่องของ Upgrade Assistant นี่คืออะไรนะครับกรณีที่ว่าลูกค้าใช้เครื่องมือทำ vulnerability assessment อย่าง Nessus Pro เนี่ย พอสักพักหนึ่งต้องการจะ migrate นะครับไปในอีกเลเวลหนึ่งของเรื่องของการทำ vulnerability management นะครับที่เป็น maturity level 2 กับ 3 ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถอาจจะ migrate นะข้อมูล move ไปสู่แพลตฟอร์มที่เป็น vulnerability management ตรงๆ อย่าง Tenable IO ได้นะครับ บนนี้เนี่ยเราก็จะมีทางเลือกให้นะครับ สมมุติเราต้องการเราใช้ Nessus Pro อยู่ เรามีโปรไฟล์ เรามีผล เรามีอะไรต่างๆ เรามี Scan Result เก็บไปหมดเลย เราก็สามารถมาเลือกอัปเดตอัปเกรดตรงนี้นะครับ มันก็จะอัปเกรดข้อมูลเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่บน Tenable IO ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็มีoption นะครับ ถ้าเกิดต้องการเป็น trial นะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยคือเรื่องของ scanner health นะอันนี้คืออะไรนะครับสแกนเนอร์เนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับเขาก็มีชีวิตจิตใจใช่ไหมเขาก็มีต้องมีการใช้ CPU ต้องมีการใช้ Memory นะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราสั่งสแกนไปนะมันช้าหรืออะไรเราต้องมาดูตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับเราต้องมาดูก่อนว่าตอนนี้นะครับเครื่องเองเนี่ยมันใช้ disk space เป็นยังไงนะครับ System Memory ที่มันใช้เป็นยังไง CPU load แค่ไหนนะครับพวกนี้ต้องมาดูนิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะในการระหว่างการสแกนจริงๆก็คือมันก็ต้องเป็นการ connect ทาง network ไปหาเครื่องปลายทางใช่ไหมครับพอมัน connect ไปเนี่ยมันก็ต้องมีการ maintain network connection มีการทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับอพอดีอันนี้เป็นเครื่องสแกนเนอร์ที่เพิ่งอัปเกรดอะไรเสร็จยังไม่ได้สแกนเราก็เลยอาจจะตัวอย่างยังเป็นศูนย์อยู่ นะครับ อีกอันหนึงที่ต้องดูนะครับเนื่องจากเราทำ network scan นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็ต้องมาดูตรงนี้เหมือนกันนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่โชว์เลยนะครับเราจะเห็นเลยว่า network connection เนี่ยนะครับที่มีการ connect ออกไปนะครับหาเครื่องปลายทางเนี่ยเป็นยังไงนะบางทีเราก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับว่า connection เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันเยอะเกินไปอาจจะกระทบกับอุปกรณ์ระหว่างทาง อย่างเช่นพวก firewall พวกอุปกรณ์เราเตอร์อย่างนี้ได้ เราไอ้ข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับที่เราเอาเข้ามาดูนะครับหรือ bandwidth ที่มันใช้นะครับมันใช้ bandwidth ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือส่วนที่เป็น scanner health เนี่ยสำคัญนะครับหลาย ๆ ครั้งบางทีเราสแกน เรามาดูมันบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจำเป็นที่ต้องขยายหรือเปล่า หรือปรับลดการสแกนบางอย่างหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติมีการเปิด connection เยอะเกินไป เราต้องมีการปรับค่าในการสั่งให้สแกนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอันที่น่าสนใจนะครับโอเค เรากลับมาดูตรงเรื่องของการสแกนของเรานะครับไอตรงการสแกนของเราเนี่ยนะครับอพอเราคลิก new scan เนี่ยนะครับเราจะเห็นสิ่งที่ต่างไปไม่ใช่ตรง agent นี่นะต้องขออภัยจริงๆนะคราวหน้าเนี่ย ในวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะใช้license ที่เป็น Nessus Pro จริงๆนะครับมา test ให้เห็นเลยนะครับ ในตรงนี้ในสแกนเนอร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีหลาย option ที่มันเปิดให้มานะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะเป็นห้ามใช้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีพวก Basic Scan อันนี้นี่เป็นปกติอยู่แล้ว จะเห็นว่ามีการสแกนกลุ่มหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าเป็นการสแกน ตามวาระนะตามเรื่องที่กำลังมีดัง ๆ อยู่ อย่างช่วงหนึ่งที่สมัยก่อนWannaCry ระบาดใช่ไหมครับลูกค้าก็อาจจะต้องการสแกนดูซิว่าใน network เขาเนี่ยมีเครื่องไหนที่มีปัญหาWannaCry หรือเปล่า นะครับหรือว่าช่วงหนึ่งที่ทุกคนกังวลกับ bug ในIntel CPU นะครับมีช่องโหว่พวก Spectre พวก Meltdown อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีทางเลือกตรงนี้แหละที่เราสามารถเข้ามาสแกนนะครับเราก็จะมีการ add พวกนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับเผื่อเราต้องการสแกนนะครับพวกไอ้ Shellshock พวกอะไรอย่างนี้นะครับอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับแล้วมีอะไรอีกนะครับมี Web Application Test นี่น่าสนใจใช่ไหมครับ ถามว่าตัวนี้คืออะไรนะครับต้องเรียนก่อนนะครับ ตัวนี้ Web Application Test ไม่ใช่ Web Application Scanner ใช่ไหมครับบางที Product ที่เราคุ้นเคยเราจะคุ้นเคยกับ Web Application Scanner นะครับไอตัวนั้นเนี่ยเวลาเราไปพูดถึงเรื่องของการทดสอบระบบใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันจะมีมุมมองที่ว่า static test กับ dynamic test ใช่ไหมครับ Web static application security test dynamic application security test นะครับ Product ที่เป็น Web Application Scanner ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมาโฟกัสตรง Dynamic ก็คือหมายว่าคุณ deploy ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองใช้งานแบบเป็นการทดสอบเข้าไปนะครับไอตัวเนี้ย Web Application Test ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Web Application Scanner นะครับถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูเอางี้ละกันมาดูตรง plugin เลยเห็นภาพชัดเลยนะครับ สิ่งที่เขา test เนี่ยนะครับเขาจะ test ตาม known vulnerability นะฮะก็คือเขารู้อยู่แล้วแหละเขารู้ว่าเขาต้องมองหาอะไรใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าดูซิว่ามันมีไฟล์ พวกนี้เปิดไว้อยู่หรือเปล่า access ได้ไหมนะครับหรือว่าซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ยที่รู้ว่ามี known vulnerability เรื่องนี้เนี่ยเขาใช้อยู่หรือเปล่านะครับพวกนี้จะเป็นการลักษณะของการสแกน Web Application Vulnerability โดยโฟกัสที่ known vulnerability เป็นหลัก นะครับในแง่ที่เราทำ Web Application Scanner เนี่ยนะครับมันสแกนส่วนนี้ด้วยถูกไหมครับ อีกส่วนหนึ่งที่มันทำการสแกนเพิ่มก็คือมันทำการคลืบคลานนะ crawling ใช่ไหมคลืบคลานเข้าไปในเว็บ แล้วก็พยายามดูซิว่ามี logic ตรงไหนผิดหรือเปล่านะครับมี Input ตรงไหนไม่ได้ทำ validation หรือเปล่า เสี่ยงต่อ SQL injection หรือเปล่าอะไรพวกนั้นนะครับก็คือจะเป็นนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นการทดสอบคร่าวๆแล้วกัน นะครับจะเห็นว่าเราจ่ายเงินซื้อ Nessus Pro นะครับจริงๆเราก็ได้ฟีเจอร์นี้ ตรงนี้ถามว่าดีไหม จริงๆมันก็ได้ดูได้ระดับหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเรายังไม่ไปถึงขนาดที่มีงบประมาณในการซื้อตัว Web Application Scanner จริงๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ในเรื่องของ Web Application Testing เนี่ยเพื่อดูก่อนนะครับว่าในแง่ของแอปของเราที่มีอยู่เนี่ยนะครับมันมีช่องโหว่ที่เป็น known หรือเปล่า แพลตฟอร์มที่เราใช้ CMS ที่เราใช้นะครับมีอะไรที่เป็น known vulnerability หรือเปล่านะครับใช้ตัวนี้สแกนได้ น่าสนใจเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในแง่ของตัว Nessus Pro เนี่ย license ก็ unlimit แล้วนะครับยังมีฟีเจอร์อีกตั้งหลายอย่างนะครับแล้วแถม plugin เนี่ยมันเท่ากันหมดเลยนะครับ Tenable เนี่ยเราไม่ได้ล็อก อย่างเช่นว่าจริงๆ เรามี Product ที่ขายระดับ Enterprise ที่เป็น Tenable SC Tenable IO นะครับในแง่ของ plugin เราก็ไม่ได้ล็อกนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยจะได้ plugin เร็วกว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับเราค่อนข้างเปิดกว้าง เรียกว่าแพลตฟอร์มตัวสแกนเนอร์ทุกอย่างของ Tenable เนี่ยเห็น plugin เท่ากันหมดพร้อมกันหมดเลยนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ เราจะเห็นว่ามีตรงนี้ด้วยนะครับคำว่า PCI Audit ใช่ไหมฮะตรง PCI นี่คืออะไรนะครับถ้าเกิดหลายที่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวต้องไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ payment gateway นะมีข้อมูลเรื่องบัตรเครดิตนะครับจะคุ้นเคยกับ PCI ดีนะครับปกติใน PCI เนี่ยเขาก็จะมี requirement ใช่ไหมครับว่าคุณจะต้องมีการสแกนต้องมีการ audit นะครับแล้วก็ต้องใช้การสแกนจาก list ผู้ให้บริการที่ได้รับการ approve นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น approved scan vendor Tenable เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน approved scan vendor นะครับเราสามารถสแกนเอาผลสแกนเนี่ยไป verify แล้วก็คล้ายๆว่า sign approve มาให้ได้ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัว Nessus Pro เนี่ยสามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าจะมีเขียนว่าเป็น unofficial หมายความว่าเราสามารถสแกนได้ แต่ผลที่ว่าเนี่ยนะครับเป็น unofficial นะครับจะเอาไป submit ไม่ได้ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้ตัวนั้นมันจะไปอยู่บน Tenable IO นะครับ เราจะมี service ที่เรียกว่าเป็น PCI ASV เลยนะครับ Approved Scan Vendor ตรงนั้นเนี่ยจะสามารถเอาไปช่วยได้ แต่ตัวนี้มันช่วยอะไร มันช่วย pre audit นะครับ ลองนึกถึงภาพนี่ครับว่าสมมติเรามีแผน เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องทำ audit เมื่อไหร่เมื่อไหร่ใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาตัวนี้มาสแกนก่อนใช่ไหมเพื่อเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เรายังขาดอีกกี่ข้อที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับทำการ pre audit นะฮะใช้ template เดียวกันเลยนะครับใช่ไหมเพราะปกติพวกนี้มันจะมี template อยู่แล้วแหละมันจะดูอะไรบ้างนะครับมันก็ทำการทำ external scan ให้เรานะครับทำ internal scan ให้เรานะครับแต่ข้อมูลพวกนี้มันเป็น unofficial แต่มันสามารถใช้ในแง่ของ internal team เองได้นะครับเพื่อจะมาคล้ายว่ามาเอามา audit เอามา pre audit กันเองนะครับเราจะได้รู้ว่าเรายังขาดอะไรยังไม่พร้อมหรือเปล่านะครับเป็นเหมือนการเตรียมตัวนะครับเป็นเหมือนการเตรียมตัวก่อนที่จะส่งไปสแกนจริงๆนะถึงเวลาเราจ้าง external consult นะครับให้เข้ามาสแกน หรือว่าใช้ Product ของ Tenable ที่อยู่บน Cloud สแกนก็ได้นะครับพวกนี้ก็แล้วแต่ทางเลือกมีทางเลือกหลายแบบนะครับโอเคนะครับตรงนี้มีอะไรอีกนะครับมีเรื่องของ PCI scan อ๋อแล้วมีตัวนี้นะครับ Compliance Audit นะครับคงจำได้นะอาจจะเคยได้ดูวิดีโอที่ผมออกมาก่อนหน้านี้อีกวิดีโอหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องการทำ Compliance Audit นะครับคือเดี๋ยวนี้มันมีแนวคิดใช่ไหมครับเรื่องการโจมตีระบบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่องโหว่ในระบบเท่านั้น บางครั้งเนี่ยมันเกิดจากการเซตค่าบางอย่างผิด หรือว่ารหัสผ่านบางอย่างใช่ไหมอย่างเคสถ้าอาจจะเคยได้ยินที่ผมเล่าเรื่องของเคส SingHealth นะครับ SingHealth เนี่ยเป็นเรื่องที่มาทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงแม้แต่เรื่องของการ account บางอันที่ไม่ควรจะอยู่ไม่ควรจะถูก enable ก็ถูก enable ขึ้นมานะครับ password ที่ใช้ก็เป็น default password ซะอย่างนั้น หลังๆนั้นๆหลาย ๆ ที่เนี่ยนะเดี๋ยวนี้เขาถึงเริ่มขยายนะฮะความสามารถขยายขอบเขตในการดูแลระบบ แทนที่จะโฟกัสแค่การดูแลช่องโหว่นะครับเขาก็ไปดูเรื่องของการทำ hardening system ใช่ไหมครับว่าสมมุติเรา config ระบบมาอย่างนี้ เราควรจะต้อง config 1 2 3 4 นะ เพื่อให้ระบบเรา secure มากขึ้น พอทำ stage นั้นไปปุ๊บเขาก็ต้องการมีเครื่องมือมาช่วยในการสแกนนะครับดูซิว่ามันยัง comply ตามที่เขาคิดไว้อยู่หรือเปล่านะครับไอ้ตรงนี้ก็เข้ามาช่วยนะครับใน Nessus Pro เนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะสามารถทำ compliance audit scan ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนละกัน ในเรื่องของการสแกนนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับถ้าเกิดเราโฟกัสในเรื่องของการสแกนนะครับในการทำ Advanced Scan เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การตั้งเวลาต่างๆ ใช่ไหมครับ อ๋อมีอันนี้ดูนี้ดีกว่านะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ performance ใช่ไหมครับในแง่ของตัว Nessus Scanner เนี่ยเราดู performance ได้ใช่ไหมครับที่เราเข้าไปดูใน setting นะครับทีนี้ถามว่าแล้วเราจะปรับค่าอะไรได้บ้างนะครับมันก็จะมี performance option ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับเราอาจจะลดความรุนแรงนะครับความ aggressive ในการสแกนลงได้ อย่างเช่นว่า ตอนนี้ ค่าที่เซต network connection ที่เปิดพร้อมกันนะครับเพื่อสแกน host เนี่ยนะครับเราเช็คพร้อมกันเนี่ยอาจจะเป็น 5 อยู่นะครับถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่ามันยังโหดไปเราจะลดก็ได้ หรือว่าเราเห็นว่าน้อยไปเราจะเพิ่มก็ได้ ยิ่งเปิดมากมันยิ่งเสร็จเร็ว แต่ว่ายิ่งเปิดมากมันยิ่งกระทบ network มากขึ้นใช่ไหมยิ่งมี connection มากขึ้น แล้วก็รวมถึงสแกนเนอร์เดี๋ยวนี้เครื่องคอมพิวเตอร์มันเร็ว เครื่องที่รันสแกนเนอร์มันเร็ว เพราะงั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยบางทีมันอาจจะสแกนได้หลาย host มากพร้อมกันนะเราอาจจะ limit ก็ได้ อาจจะ limit ในตอนนี้ default มันเป็น100เราจะลดว่าแค่สแกนสัก10 host ก็พอนะครับ พวกนี้เป็นค่าที่เราสามารถตั้งได้นะครับ เราก็มาปรับค่าต่างๆ พวกนี้แหละนะครับ เพื่อเอามาดูให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันสแกนช้าไปเร็วไป โหลดเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาทำตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของ debug setting นะครับ มันก็จะมี อย่างที่จำได้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องการทำ detect หา false negative นะครับ ดูซิว่า plug in ไหนได้รันไม่ได้รันบ้างนะครับ หรือว่าเราต้องการเห็น detail ในการสแกนเนี่ยเราก็มา turn on option พวกนี้ได้นะครับ เราก็จะเห็น detail นะครับใน log พวกนั้นเนี่ยมากขึ้น เอาไว้ใช้ในช่วยในการทำ troubleshooting ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้แหละเป็นอันใหม่ของเรานะครับ เรื่องของ compliance นะครับ ในเรื่องของ compliance มีอะไรบ้าง ไอ้ตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่ว่าเราสมมุติว่า เราharden แล้วนะครับ มันมีguideline หลายอย่างใช่ไหมครับ ตัวอย่างที่ผมยกในวิดีโอที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นของ CIS นะครับเขาก็มี benchmark นะครับ แนะนำในการ harden แพลตฟอร์มต่างๆ Windows Linux อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างสมมุติผมมองว่าผมมีต้องการจะ harden สมมุติลูกค้า harden อุปกรณ์ Cisco Router ไปแล้วนะครับ พอ harden เสร็จเนี่ยนะครับ เขาอาจจะต้องการให้มีอะไรสักอันหนึ่งมาลอง verify ดูซิว่าที่เซตไว้ถูกไหม หรือว่าพอเวลาผ่านไปต้องการ verify ว่าที่เซตไว้เนี่ยยังเป็นเหมือนที่ตั้งค่าไว้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราดูตามนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมครับในแง่ของ Cisco เนี่ยนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ Cisco หลายแบบเลย ถ้าเกิดเรา refer ตาม CIS CIS ก็แยกไปเลยว่า IOS เวอร์ชันไหนนะครับเลเวลต้องการตรวจสอบเป็น level 1 level 2นะครับเราทำเป็น template ให้หมดละนะลูกค้าไม่ต้องมา create เลย เรียกว่าใน CIS เนี่ยนะครับ80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเรามี template ให้ละ นะครับรวมถึงDISA ด้วยนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ที่เนี่ยบางทีเขา follow guideline นะฮะไม่ใช่ตามแค่ CIS เท่านั้นนะครับเขามีการทำ DISA ด้วย นะครับเอา guideline จาก DISA มา implement เราก็มี template ให้เหมือนกันนะครับทีนี้พอเราเลือก template ได้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปดูนะเราจะเห็นว่าในเวลาเขา verify พวก compliance หรือว่า harden พวกนี้มันจะมีพารามิเตอร์บางตัวนะครับที่มันจะขึ้นอยู่กับ environment ของลูกค้า อย่างเช่นว่า log server เขาเบอร์ IP อะไรนะครับ IP ไหนที่ยอมให้มา access ได้ พวกนี้เราก็ต้องมา edit นะครับเราสามารถ edit จาก GUI ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าสมมติกรณีที่ว่าเรา อย่างเคสนี้นะครับดูว่าคุณจะมา access VTY จากที่ไหนได้บ้างนะอันนี้คือที่มา telnet มาที่ router อะไรเงี้ยเราก็ใส่ IP กลุ่มที่เรา allow เข้าไปในนี้นะครับมันก็จะไปเช็คให้ว่า ใน config ที่เราใส่ไว้มันถูกตามที่เราคิดหรือเปล่านะครับพวกนี้เป็นพารามิเตอร์ที่เราสามารถปรับ แล้วเราก็ต้องมีการปรับนะครับก่อนที่จะมีการสั่งสแกน ตรงนี้ก็คือเป็นการปรับง่ายๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีลูกค้าบอกว่าต้องการปรับในเรื่องของ compliance นะครับที่บางอันอาจจะไม่อยาก test นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปเช็คตรงนี้ได้นะครับในหน้า audit file ดาวน์โหลดของทาง Tenable เนี่ยเราจะมีไฟล์พวกนี้จะเป็น text file นะครับเป็น XML เลยนะครับถ้า item ไหนเราไม่ต้องการตรวจ เราต้องการข้ามเราก็ลบทิ้งหรือจะเพิ่มในนี้ก็ได้นะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จ นะครับจะเห็นว่าในนี้มันมี option ใช่ไหมครับเนี่ยดาวน์โหลด custom นะครับพวกนี้คือถ้าเกิดเราเอาไฟล์ที่เช็ค iOS 12 นะครับ level 1 แต่บาง item เราไม่อยากทำเราก็ดาวน์โหลดมา edit แล้วก็มาสั่งอัปโหลดในนี้ก็ได้นะครับ มันก็สามารถเอามาช่วย test ให้ อันที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้นะครับ offline configuration auditing อันนี้คืออะไรนะครับลองนึกถึงภาพสิครับ บางทีเราต้องการ test นะครับว่า router firewall อะไรเงี้ยนะครับในแง่ของ มัน comply ตามที่เราตั้งไว้หรือเปล่า บางทีเราไม่อยาก test มันออนไลน์นะครับ เราไม่อยาก login ไปจริงๆ เราสามารถใช้วิธี show run show config นะครับ แล้วเอาผลตัวนี้เนี่ยมาอัปโหลดตรงนี้ก็ได้ add ไฟล์เข้าไป แล้วก็สั่ง run scan มันก็จะไม่ต้องไปสแกนของจริง แต่มันจะเช็คจาก config file ที่เรา ดาวน์โหลดใส่เข้าไปนี่แหละนะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เรียกว่าเป็นลักษณะของ offline scan นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปสแกนจริงๆก็ได้นะครับ น่าสนใจนะครับถ้าเกิดสมมติในแพลตฟอร์มอื่นๆล่ะนะครับ ไม่ใช่แค่ Network Device นะ สมมุติเรามีแพลตฟอร์มที่เป็น Windows นะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเตรียม template ไว้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าเรียกว่าถ้า CIS เขาแยกซอยตามไหนเนี่ย เราก็จะ refer ตาม CIS หมดเลยนะครับCIS ก็มีการแยกเลยเป็น Windows 10 Enterprise เวอร์ชันไหนนะครับ เพราะ Windows นี่มันมีหลายเวอร์ชันใช่ไหมครับ 1703 อะไรเงี้ยเราเรียกว่าเรา template ของเราเนี่ยอิงกับตรงนั้นเลย ลูกค้าไม่ต้องมา edit เองนะครับสามารถเอาพวกนั้นมาใช้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหม แล้วมันก็มีการแนะนำใช่ไหมว่ามันจะต้องใช้ credential นะไอ้พวกนี้ก็เป็น require ใช่ไหมว่าในการ test ไอ้ตาม follow ตามตรงนั้นหลาย ๆ อย่างเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการใช้ใส่ credential เข้าไปด้วยนะครับ โอเค แล้วมีอะไรอีกไหม นะครับเรื่องของ credential นะครับอ๋อเรื่องของ credential เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเราสามารถ add ได้หลายแบบใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ Secure Shell เนี่ยเราก็ลองรับทั้งแบบที่เป็นลักษณะของใช้ลักษณะของการใช้ key นะครับการใช้ username password นะครับได้หลายรูปแบบนะในแง่ของ Windows นะครับก็มีการใช้ รับเป็น password เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นใส่เป็น hash ไปก็ได้นะครับมีได้หลายแบบในการ เอามาใช้ในการ test ในเรื่องของ credential เรื่องของอะไรอย่างนี้โอเคนะครับเดี๋ยวในสไลด์อันต่อไปเนี่ยนะครับผมจะมาเป็น step step เลยนะครับ เราจะเห็นภาพอันนี้อยากจะให้ลองเห็น GUI ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอไปสแกนจริงผลที่เราเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้อยากจะให้ลองดูใน GUI คร่าวๆนะครับว่าเรามีอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับจากตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ นะครับก็ นะครับจากตรงนี้เนี่ยก็คงจะมี ประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดสมมติเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับผมก็จะทำ เป็นเฉพาะเรื่องนี้แหละนะในเรื่องของ compare นะอย่างแรกก็จะ compare ให้เห็นว่าพอเราเป็น Nessus Pro เนี่ยเราจะมีฟีเจอร์อะไรนะครับลองทำการ audit scan ให้ดูนะครับว่าเห็นอะไรจะเห็นอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติมีคำถามหรืออยากให้ผมทดสอบอะไร หรือว่าให้ผมทำอะไรให้ดูเนี่ยก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับของวิดีโอนี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตรงนั้นเนี่ยไปลอง test นะครับแล้วก็อัปเดตในวิดีโอต่อไปให้นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ